สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ แล้วก็เพจ tasoundrevo ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเนาะ นานๆก็จะลงคลิปที นะครับ เมื่อกี้ก็ไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อน ก็คือแบตเตอรี่หมดกลางทางครับ เป็นแท็กซี่ แต่สายชาร์จผมว่าน่าจะไม่ได้คุณภาพ เพราะว่าจ้ำไฟ แล้วมันมันไม่ขึ้น ปกติสายจ้ำบางสายอะ ไฟจะแรงมาก ค่อนข้างแรง โดยเฉพาะสายทองแดงที่มันหนาๆ เวลาจ้ำไฟครับแป๊บเดียวติดเลย ทั้งทั้งที่รถขนาดรถไม่ค่อยมีไฟนะ จ้ำแป๊บเดียวผมเลี้ยงรอบประมาณ สองพัน มัน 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 มันสามารถปล่อยจ่ายกระแสไฟได้ นะครับ จ่ายกระแสไฟได้ สบายมากเลย แล้วรถก็ อีกคันหนึ่งก็มีแบตนะ ช่วยกัน นะครับ เราก็ อาสาช่วย เราไม่คิดอะไรหรอกครับ เราช่วยคน เพราะว่าพอถึงคราวรถเราอ่ะ เรา เผื่อเราไม่มี คนช่วย เราก็ต้องหาวิธีหาคนที่เขามาช่วยเราได้ นะครับ เนี่ยรถผมใกล้แล้วนะ ถึงเวลาสามปี แต่พอดีมันผมจ้ำแบตบ่อยครับ ผมชาร์จประจุไฟบ่อย ฝาชาร์จทิ้งไว้ก็ ให้มันอย่างน้อยก็คือมีไฟในระบบ นะครับ มีไฟในระบบ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมน่าจะ น่าจะเหลือน้อยนะครับ น่าจะเหลือน้อยต้อง ต้องได้ เตรียมตัวเปลี่ยนแบตแล้ว เพราะว่าแบตลูกนี้ก็สามปีแล้ว แบตลูกนี้สามปี ปีนี้เข้าปีที่สามครับ อยู่ได้นานๆ สบายๆ จำแบตก็อย่างที่บอกครับ ขั้วบวกไปหาบวกครับ ลบต้องไปหากราว กราวของเครื่อง บางคนส่วนใหญ่จ้ำผิดนะ เพราะว่าถ้าจ้ำผิดนี่มันส่วนใหญ่มันจะไปกระทบถึงแบต ลูกต้นทาง ซึ่งแบตลูกต้นทางนั้นจะทำให้แบตเสื่อมง่าย ง่ายขึ้นนะครับ ต้องหาที่กาวเครื่อง นะ ถ้ากาวเครื่องไม่มีเนี่ย ลำบากเลย ทำให้รถแบตแบตเสียได้ ทำให้แบตเสียได้เลยนะครับ และมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากเคยอยากจะซื้อไว้นะ ก็คือตัว jump start jump start ไม่ได้ช่วยรถใครนะ ช่วยรถตัวเอง เวลาถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา jump start นี่มีประโยชน์มากเลย นะครับ ใครมี jump start ไว้นี่ดีมากเลยนะครับ jump start ดีจริงๆ เพราะว่า เอ่อ มันช่วยนะ ช่วยเราได้ อย่างรถผมมันเป็นรถเกียร์ธรรมดา มันก็พอที่จะ กระตุกได้ไง แต่ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้นะ แบตหมดงานมา แบตหมดงานมา แล้วทีนี้พอเราไป jump jump start Jump start เนี่ย อย่างน้อยมันยังพอที่จะมีไฟให้กับเราได้บ้าง นะครับ อย่างเคสเมื่อกี้ที่ผมไปช่วยมา แบตหมดเกลี้ยงเลยครับ ไฟไม่มี แบตหมดเกลี้ยงไฟไม่มี ทีนี้ก็เกิด จอดอยู่กลางทางเลยก็เลยเสีย เสียเวลาก็ไปช่วยเขาช่วยพยายามช่วยเพื่อที่จะกระตุ้นให้แบตมันมีไฟ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถามพี่เขาแล้วก็พี่ก็บอกว่าแบตมือสองครับ เป็นแบตมือสองก็เอาละ ถ้าแบตมือสองนั้นยังไงก็มีไม่มีรอดอะ อย่างมากสุดก็แค่ครึ่งปีนี่ก็หมดเวลาแล้ว หนึ่งปีเต็ม หนึ่งปีนี่ควรที่จะพังได้แล้วสำหรับแบตมือสอง นะครับ แต่พรุ่งนี้มันพอเวลาเราเอาแบตไปขายอ่ะมันก็จะเอาไปรีไซเคิล นะครับเอาแบตไปรีไซเคิลแล้วก็ทำการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนสารเคมีบางตัวที่อยู่ในแบต หรือเปลี่ยนแท่นใหม่ แต่แท่นชาร์จผมว่ามันยังพอที่จะใช้ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ นะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นรถแบตเตอรี่ รถที่ใช้แบตเตอรี่ล้วนน่ะทำยังไง มันไม่มีพลังงานเสริมหรือมีพลังงานทดแทน ซึ่งพลังงานเสริมหรือพลังงานทดแทนนั้นน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับ สภาวะด้วย อย่างบ้านเราอ่ะมันมีน้ำมันปาล์มอยู่ น้ำมันปาล์มช่วยได้ไหมช่วยได้ครับ ก็ช่วยได้ครับ บอกเลย นะ วันนี้มันศุกร์ด้วย เราก็ยังมีพอมีน้ำมันใช้อยู่นะครับ แต่ถามว่าน้ำมันหมดโลกไหม มันก็ มันก็ไม่หมดหรอกครับ เพราะว่าเราบ้านเรานี่มีปาล์มน้ำมัน อยู่ ก็เราก็เอาสกัดจากปาล์มน้ำมันมา เรามีน้ำมันถั่วเหลืองเข้ามาอีก น้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองเข้ามานะครับ ที่มันจะต้องใช้สกัดค่อนข้างเยอะ อย่างเรามีดีเซล บี ร้อย อย่างเงี้ย ดีเซล บี ร้อย ก็ราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูง แต่ตอน แต่ตอนนี้ก็คือรถที่ใช้ บี ร้อย อ่ะ มันมีค่อนข้างน้อยครับ นะ มี ถามว่ามีไหม มี และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราจะมีก็คือถุงพลาสติกครับ พลาสติกทุกอย่าง ก็เกิดจากการกลั่นน้ำมันของปิโตรเลียม นะ งานมาแล้ว แต่ก่อนมัน มัน มันอันนี้ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว โอ้ย งานมาแล้วครับ กั้นทางไว้ ทีนี้ก็บันเทิงสิครับ โอ้โห แต่ก่อนมันซอกแซกได้แต่นี่มันซอกแซกไม่ได้แล้วฮะ มันกั้นทาง ตรงนี้มันก็กั้นเพื่อลดอุบัติเหตุนั่นแหละครับ แต่ก่อนผมไม่เคยวิ่งตรงนี้เลยนะ ผมวิ่งอีกเส้นหนึ่ง นะครับ เสียเวลาเลย ก็ แบตเตอรี่ ถ้าเกิดรถแบตเตอรี่หมดทำยังไงเนี่ย กรณีที่มัน ไม่มี ที่ชาร์จไฟ กรณีที่จะสมมติว่าที่ชาร์จไฟผม อ่ะ สมมติว่าตอนเนี้ยที่ชาร์จไฟห่างจากผม เจ็ดกิโล แล้วแบตเตอรี่ผมเหลือสามกิโล ผมก็ต้องประหยัดแบตมากที่สุด แต่ถ้าเจอสภาวะแบบเนี้ย ยังไงก็ไม่รอดครับ พูดจริงๆ นะ รถแบตหมดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานที่สุดแล้วนะ ทรมานมาก นะครับ ทรมานจริงๆ กว่าเราจะไป jump start ได้กว่าจะนู่นนั่นนี่ได้ โอ้ยวุ่นวาย นะครับ ผมก็เคยอยากจะซื้อนะ ไอตัว jump start เนี่ย อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปแล้ว ตัว jump start มีประโยชน์มากเลย มันสามารถชาร์จได้ทั้งโทรศัพท์มือถือก็ได้ ชาร์จทั้งพวกอะไรนะ พวกโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ตัว jump start ตัวนั้น มันก็มีประโยชน์ครับ ใครที่มีไว้ก็ดี มีสายชาร์จก็ดี อ่า มีสายพ่วงก็ดีครับ เอาไว้พ่วงคันอื่นได้ด้วย เวลาเกิด เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ เกิดฉุกเฉินขึ้นมา ก็ต้อง อ่า มีพกไปนะครับ ผมก็ยังจะอยากจะ ติดไว้เลยนะครับ ติดไว้กับรถตัวเอง เผื่อมีกรณีที่ว่า อ่า เกิดเหตุจำเป็น แบตหมดกลางทาง นะครับ เราก็จะได้ช่วยคนอื่นได้นะครับ ถ้า วันไหนแบตไม่มีก็ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจ เราก็ต้องหาวิธีการที่ เอาตัวเองให้มันรอดนะครับ แบตเตอรี่รถเนี่ยมันก็เหมือนกับแบตโทรศัพท์มือถือ มันก็เหมือนกับแบตของ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการใช้แบตเตอรี่สำรอง เหมือนกับลำโพงบลูทูธที่เรามีกัน ก็คล้ายๆกันแหละครับ นะ ลำโพงบลูทูธก็จะใช้ได้กี่นาที กี่ชั่วโมง มันก็อยู่ที่การประจุแบตของเรา นะครับ ยิ่งเรามีแบตเตอรี่มากเท่าไหร่ เรายิ่งจะมีความปลอดภัยมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือถ้าแบตกรณีแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด นะครับ มันก็มีค่าของความเสื่อมของแบตเตอรี่ ซึ่งผมเองผมเคย ศึกษาเกี่ยวกับพวกนี้มาผ่านระบบโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ เราก็เลยพอที่จะเรียนรู้กับมันได้ว่าเออแบบเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะ นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมนั้นได้เรียนรู้อะไรที่มัน มากมายจนกระทั่งว่าเออเราสามารถเอามาเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้คล้ายๆกันเลย นะครับ แต่ก่อนก็พยายามชาร์จให้มันได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดท้ายมาพอเวลาเราสตาร์ทไป แบตเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับแบตเหลือ อยู่หกสิบห้าอันนี้คือพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์นะซึ่งผมเคยถ่ายวิธีการบนว่าเราต้องถอดขั้วไหนก่อนนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเราต้องตัดขั้วแดงออกก่อนแล้วเราค่อยไปตัดขั้วดำ นะครับตัดแดงก่อนแล้วค่อยไปตัดดำเหมือนเป็นการตัดกระแสไฟ แต่พอเวลาเราจ้ำเราจ้ำจ้ำแดงเสร็จจ้ำดำเสร็จแล้วค่อยไปจ้ำแดง มันจะกลับกันนะครับอันนี้ขั้นตอนวิธีการตรงนี้ผมถูกหรือผิด ก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นความเข้าใจของผมเพราะว่าแดงส่วนใหญ่ก็คือนำไฟคือดึงไฟจากแบต ไปสู่ อ่าไปสู่ เครื่องยนต์ มีการประจุไฟเข้าไปในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์นั้นมีการสตาร์ทมีการทำให้เครื่องยนต์นั้นมีประสิทธิภาพในการ อ่า มีเขาเรียกว่ามีกำลังดีกว่ามีกำลังที่จะสามารถ ทำให้รถนั้นสามารถสตาร์ทติดได้นะครับ นี่คือคุณสมบัติของแบตเตอรี่แบตเตอรี่เป็นตัวเก็บไฟครับ เป็นตัวเก็บไฟที่เราเคยรู้จักกันยิ่งแบตอ่า โวลต์สูงๆอ่าแอมป์สูงๆก็จะดีครับมันจะทำให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ในเรื่องของการสตาร์ทเครื่องนะครับโดยเฉพาะแบตรุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือแบต แปดสิบห้า แอมป์ของ เอฟ บี ซึ่ง เอฟ บี นั่นน่ะแปดสิบห้า แอมป์โอเคมากเลยครับสบายๆ สามารถสตาร์ทเครื่องแล้วเรา อ่าใช้คำว่าติชึ่ง ติชึ่งเลย ครับเดียว สตาร์ทครั้งเดียวชึ่งเลยนะครับ แบตแรงมาก และอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นผมใช้แบบบริษัทเนาะหกสิบห้า แอมป์มันไม่พอครับแอร์ในรถไม่เย็น พูดตรงๆเลยแอร์ในรถไม่เย็นช่วงนั้นต้องเปิดต้องเปิดพัดลมแอร์ โอ้โหไปสองแก๊กมั้งทุกวันนี้ผมก็สองแก๊กอย่างละสองอย่างละสองแก๊ก ก็เย็นดีครับตอนนี้สองแก๊กสบาย เย็นสบาย นะครับเย็นสบายมากเลยเพราะว่า ผมถือคติเนาะแอร์รถยนต์นะผมใช้สองแก๊ก สองแก๊กทุกรอบเพราะว่าผมเป็นคนขี้ร้อนไงครับ คนขี้ร้อนก็สองแก๊กนี่ก็หนาวแล้วครับโตโยต้า แอร์รุ่นอื่นปั่นความเย็นนี่ช้ากว่า Honda ก็ช้านะ ถือว่าช้านะครับ แล้วมันมีอู้หลายยี่ห้อครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องหาแบตเตอรี่ที่มันเหมาะสมกับรถยนต์ของเรา โดยเฉพาะรถถ้าเป็นรถเครื่องเสียงอาจจะต้องใช้แบตที่แอมป์สูงๆกว่านี้หน่อยนะครับ ใช้ร้อยแอมป์ได้ไหมใช้ได้ครับ ใช้ถึงได้ อย่างของผมนี่มีเครื่องชาร์จของผมในแปดสิบห้าครับแปดสิบห้าสามารถรับได้ถึงร้อยแอมป์ครับ รับได้นะจำรถพวกเครื่องสามพันได้ พวกอย่างนี้ก็จำได้นะ แต่กระแสอาจจะถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กระแสถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเอ่อรถมันมีอายุของมันนะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่รถยนต์นี่มีอายุของมันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องไหนที่ผมพูดไม่หมดในคลิปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับ เอาคนที่รู้จริงๆเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ขออย่างเดียวอย่าใช้อะไรที่คอมเมนต์แล้วมันมันทำให้รู้สึก มันไม่ได้ความรู้ที่แท้จริงนะครับ ตัวผมเองผมก็ไม่ได้รู้หรอก แต่ผมอาศัยตรงที่ว่าประสบการณ์ แล้วก็การศึกษานะครับ โดยเฉพาะวิธีการจัมแบตเนี่ยผมก็ศึกษาแล้วศึกษาอีกนะ ไม่ใช่ว่าไม่ศึกษานะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่สามารถมาอัดคลิปได้นะครับ อาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะ เรื่องบางเรื่องผมก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ไม่ใช่เริ่มจากหนึ่ง ผมแจ้ง เอฟ ซี อย่างนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ